ได้ยินมาเรื่องของยังธนครับครับยังธนครับนี่คือยังไงแบบว่ายังทนนะครับเหรอหรือว่า
มีป้อมเก่าอันนึงแล้วข้างบนอ่ะเป็นที่เตะบอลของเด็กๆงั้นในสถานที่ครับเนี้ยมาแบบมาจัดแคมเปญนั้นแบบ street football แล้วจริงๆอ่ะมันอิงกับความฝันของเราตอนเด็กว่าตอนเด็กๆอ่ะเราก็ชอบเตะบอลแต่เราไม่เคยมีโครงการที่ผู้ใหญ่อ่ะมาจัดให้เด็กอ่ะได้ฉายแสงอ่ะ
เพราะกลุ่มเป้าหมายเราก็คือเด็กและเยาวชนใช่ไหมคะคือเราก็อยากให้เหมือนตัวฟุตบอลเนี่ยเป็นตัว lead ให้เกิดการสื่อสาร การใช้พื้นที่สาธารณะ
พอเราได้เพื่อนจากการทำยังธนคัพอะครับซึ่งก็จะมีกลุ่มที่เรารู้จักเพิ่มก็คือกลุ่ม V Park ในแผนของเขาเนี่ยอยากจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวในกรุงเทพแล้วเผอิญว่ามีอยู่หนึ่งพื้นที่ที่มันอยู่ในโซนฝั่งธนพอดีครับสิ่งที่ทำ step แรกคือมันก็คุยกันแหละครับคุยกันก่อนหาความต้องการเนาะพอไปดูพื้นที่จริงอ่ะมันเป็นที่ที่คนเอาขยะไปทิ้งนะครับสูงเท่านี้แบบพะเนินเต็มไปหมดเลยอ่ะถ้าเราเนรมิตส่วนเนี้ยแบบขึ้นมาสักวันสองวันให้มันกลายเป็นที่ที่คนอยู่ดีคนมาทำกิจกรรมนี้ด้วยกันอ่ะมันก็จะมีกิจกรรม2ลักษณะครับลักษณะหนึ่งคือ ชวนคนข้างนอกมาปล่อยของกับอีก part หนึ่งก็คืออยากจะจัดกิจกรรมให้คนในย่านได้ประโยชน์จริงๆตอนเช้าแข่งบอลตอนบ่ายมีคุณลุงคุณป้ามานั่งคุยเรื่องภาพเก่ามันน่าสนุกกลุ่มสถาปนิกนะครับก็ชวนเพื่อนๆที่เป็นแบบนักออกแบบแสงหรือใครที่เป็นนักถ่ายภาพสวยๆอะไรเงี้ยครับมาจัดเป็นแคมเปญพาเดินย่านเมืองเก่าจริงๆตอนกลางคืนมันเหมาะกับมีวงโฟล์กเบาๆมีคอนเสิร์ตสนุกๆมาเล่นเบื้องหลังของการเดินวีก็คือการเก็บขยะกทมก็ส่งทีมพี่ๆที่เขาเป็นนักเก็บขยะครับเขาจะมารวมกันวันนั้นก็จะนัดแบบเด็กวัยรุ่นนะครับเฮ้ยมาช่วยกันแยกขยะ
อ๋อ มา ยังธนเกิดขึ้นมาได้ยังไงฮะ
จริงมีคนทำงานเจ๋งๆในฝั่งธนเยอะเลยแต่ไม่เคยเอาข้อมูลมาแลกกันเท่านั้นเอง นะครับแล้วเราอินเรื่องแบบกระบวนการมีส่วนร่วมชอบแบบชวนคนมานั่งคุยกันแล้วก็หาวิธีการแก้ปัญหาด้วยการออกแบบอะไรอย่างเงี้ยครับเอ้ยมันน่าจะดีนะถ้ามันมีสักที่หนึ่งมาแบบ สบายๆง่ายๆมานั่งคุยกันแบบเล่ากันมันอาจจะเกิดโครงการสนุกๆที่ ไม่ต้องแยกกันทำก็ได้อย่างเงี้ยครับ
อ่า
ยังธนเองก็เป็นนักแก้ปัญหาคนหนึ่งให้มองว่าเป็นนักแก้ปัญหาคนหนึ่งแต่ว่า เราเลือกจะแก้ปัญหาด้วยวิธีอย่างนักสร้างสรรค์ใครจะคิดว่าการเตะบอลนะจะสามารถทำให้คนมันเห็นว่าพื้นที่สาธารณะมันเป็นเรื่องจำเป็นของคนในเมืองนะ
เรื่องอะไรที่มันยากอ่ะเราต้องช่วยกันนะคะเราต้องอาศัย skill ที่มันต่างกัน